อ่าโอเคบอกคนเพิ่งเข้ามานะครับ ไอเหนือเส้นเนี่ยเราจดแล้วนะ จะพูดทบทวนให้นะครับอ่าบทกลับของทฤษฎีพีทาโกรัสก็คือ ถ้ารู้ความยาวทั้งสามด้าน เราอยากรู้ว่ามันจะเป็นสามเหลี่ยมชนิดใด เราอยากรู้อย่างนั้นได้ด้วย ก็คือถ้ามันเป็นแบบบรรทัดที่หนึ่งเนี่ยถ้ามันเป็นแบบบรรทัดที่หนึ่ง อันนี้จดแล้วนะไม่ต้องจดไอ้หนึ่งกับสองเนี่ยแบบบรรทัดที่หนึ่งก็คือเอาด้านที่ยาวที่สุดมาเขียน ยกกำลังสองคำนวณไปคำนวณมาปรากฏว่าเท่ากันแปลว่าสามเหลี่ยมรูปนั้นเป็นสามเหลี่ยมมุมฉาก สามเหลี่ยมมุมฉากอ่ะพูดนิดนึงสามเหลี่ยมมุมฉากคือสามเหลี่ยมที่มีมุมหนึ่งมุม มีแค่หนึ่งมุมเป็นมุมฉาก นะครับ แต่ แบบที่สองคือ ถ้ามันแทน รอรอเครื่องบินแป๊บหนึ่ง แบบที่สองก็คือแทนค่าพอคำนวณเสร็จแล้วปรากฏว่ามันไม่เท่ากัน มันไม่เท่ากันแสดงว่ามันไม่เป็นสามเหลี่ยมมุมฉาก การตอบต้องตอบให้ตรงคำถามถ้าโจทย์ถามว่าเป็นสามเหลี่ยมมุมฉากหรือไม่เป็นหรือไม่คำตอบก็คือเป็นกับไม่เป็น อ่าทีนี้ ถ้ามันไม่เป็นมุมฉากพีทาโกรัสสามารถบอกได้อีกครับว่ามันเป็นชนิดใดได้แก่ป้าน กับแหลม เดี๋ยวจะได้จดในวันนี้สามเหลี่ยมมุมป้านกับสามเหลี่ยมมุมแหลม สามเหลี่ยมมุมป้านก่อนเอาสามเหลี่ยมมุมป้านสามเหลี่ยมมุมป้านคือมีแค่หนึ่งมุมที่เป็นมุมป้าน เพราะถ้ามีมากกว่ามากกว่าหนึ่งมุมอ่ะมันจะเป็นรูปสามเหลี่ยมไม่ได้ มุมฉากก็หนึ่งมุมมุมป้านก็หนึ่งมุมนะ สามเหลี่ยมมุมฉากหนึ่งมุมมีมุมฉากหนึ่งมุมสามเหลี่ยมมุมป้านก็คือมีมุมป้านหนึ่งมุมแต่ถ้าเป็นสามเหลี่ยมมุมแหลม ต้องแหลมทุกมุมนะครับแหลมทุกมุมแค่นั้นอ่ะทีนี้เราเริ่มจดอันที่สาม ถ้า c กำลังสองน้อยกว่า a กำลังสองบวก b กำลังสอง แบบนี้จะเป็นสามเหลี่ยมมุมแหลม ส่วนแบบที่สี่แบบที่สี่ถ้า c กำลังสอง มากกว่า a กำลังสองบวก b กำลังสอง แบบนี้เป็นสามเหลี่ยมมุมป้าน เอ บี ซี มันจะเป็นตัวเลขที่ที่โจทย์ให้มา โจทย์ก็จะถามว่าเป็นสามเหลี่ยมชนิดใด โดยย้ำว่า C ต้องเป็นด้านที่ยาวที่สุด หรือด้านที่มี ค่ามากที่สุด ใช่ไหม ทีนี้มุมแหลมก็จำง่ายๆครับ มุมแหลมเราสังเกตดูสิ มองที่ตัว C ถ้าเป็นสามเหลี่ยมมุมแหลม ไอ้ด้านที่ยาวที่สุด มันจะโดนปากแหลมอ่ะ เข้าไปทิ่มมัน เห็นไหม ปากแหลมชี้มัน มันก็เป็นสามเหลี่ยมมุมแหลม แต่ถ้าเป็นสามเหลี่ยมมุมป้าน เราก็สังเกตที่ตัว C เหมือนเดิม ตัวที่ยาวที่สุดเนี่ย มันโดนอ้าใส่ครับ เห็นไหมมันโดนอ้าขาใส่เลย อ้า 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 บาน มันโดนอ้าใส่ มันโดนบานใส่ มันก็เลยเป็นสามเหลี่ยมมุมป้าน จบเนาะ ถ้าเราไปนั่งจำรูปสมการว่า มันต้องเขียนแบบนี้ถึงจะเป็นแหลม เราคงจำไม่ได้ เอาเป็นว่า เรายึดตัวที่มีค่ามากที่สุด ตัวที่มีค่ามากที่สุด ถ้าคำนวณแล้ว เราใส่ เราต้องใส่เครื่องหมายน้อยกว่า ก็คือ ปากแหลมทิ่มแทงมัน มันก็เป็นมุมแหลม แต่ถ้าคำนวณแล้วมันมากกว่า ใส่เครื่องหมายมากกว่า มันโดนอ้าขาใส่ มันบานใส่ก็เป็นมุมป้าน อันนี้คือบทกลับของพีธาโกรัส สิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งคือ ตอบให้ตรงคำถามนะครับ เหมือนกับเราคุยกับคนอื่นให้รู้เรื่องอ่ะ เขาถามว่า กินข้าวหรือยัง เราตอบอร่อยมาก ก็ไม่ผิดเนาะ มันก็แปลว่าน่าจะกินข้าวแล้วแหละ แต่มันไม่ตรงคำถาม ถ้าเป็นในเรื่องนี้ก็คือ ถ้าโจทย์ถามว่าเป็นสามเหลี่ยมมุมฉากหรือไม่ เราก็ต้องตอบแค่ว่าเป็นกับไม่เป็น แต่ถ้าโจทย์ถามว่าเป็นสามเหลี่ยมชนิดใด ต่างกันเนาะ สามเหลี่ยมชนิดใด เราก็ต้องตอบว่า เป็นมุมฉาก หรือเป็นมุมป้าน หรือเป็นมุมแหลม สามอย่าง อ่ะ จบเนื้อหาที่จะเรียนวันนี้
วันนี้จะไม่เรียนเหรอคะพ่อ
เอ้า จบเนื้อหา หมายความว่าจะทำแบบฝึกต่อ งั้นรีบพูดด้วยความดีใจคุณกวาง
โอ้ อะไร
ไปนะ
ไม่มีอะไรค่ะไม่มีอะไร
ค่ะ อ่ะ ลอกโจทย์ที่เน้นไว้สีส้ม อ่า ไอโจทย์ การบ้านครั้งที่แล้วอ่ะ ถามว่าเป็นมุมฉากหรือไม่เป็นมุมฉาก เราก็ทำกันมาแล้วใช่ไหม แต่นี้โจทย์นี้ถามว่า พิจารณาความยาวด้านของรูปสามเหลี่ยม แต่ละข้อ ว่าเป็นสามเหลี่ยมมุมแหลม มุมฉาก หรือมุมป้าน อ่า อันนี้เราก็ต้องตอบ เราก็ต้องคิดมาว่ามันแหลมฉากป้าน เสร็จแล้วลอกโจทย์ข้อที่สองครับมีเลขห้าหกสิบสอง เวลาคำนวณเราก็เว้นช่องว่างไว้ตรงกลางอ่ะเพราะเรายังไม่รู้ว่าเราต้องเติมเครื่องหมายอะไร ใช่ไหม เรายังไม่รู้ แต่ก่อนแต่ก่อนหน้านี้ก่อนที่เราจะเรียนบทกลับของพีธาโกรัสอ่ะเขาสั่งมาเลยว่าจากสามเหลี่ยมมุมฉากรูปนี้ อันนั้นเราเลยเติมเครื่องหมายเท่ากับแต่ตอนนี้มันเป็นการทำย้อนกลับ เจอเลขมากสุด สีน้ำเงิน เจอเลขมากสุดคือสิบสองครับเอาไว้ฝั่งนี้ยาวสุดอยู่คนเดียวสิบสองกำลังสอง เว้นว่างไว้แล้วก็ห้ากำลังสองบวกหกกำลังสอง ใครทำเสร็จแล้วก็ รอแป๊บหนึ่งนะครับดูคิดแปลง สิบสองกำลังสอง ร้อยสี่สิบสี่ ห้าห้ายี่สิบห้า หกหกสามหก บวกเลข ได้เท่าไหร่เนี่ย หกสิบเอ็ด โอเคมีสามเครื่องหมายที่เราเติมได้คือเครื่องหมายเท่ากับเครื่องหมายมากกว่าหรือไม่ก็เครื่องหมายน้อยกว่า เหตุผลเพราะ คำเขาถามแบบนี้เราก็เติมได้แค่นั้นนะครับ ข้อนี้มันชัดเจนมากเลย หนึ่งร้อยสี่สิบสี่มันก็ต้องมากกว่า โอเคไหม มากกว่า ยึดไอ้เลขที่มากที่สุดนี้เป็นหลัก ไอ้เลขที่มากที่สุดโดนอ้าขาใส่บานๆแบบนี้ ข้อนี้ต้องสรุปว่าเป็นสามเหลี่ยมมุมป้าน ง่ายๆเลย เป็นสามเหลี่ยมมุมป้าน ไปต่อ น่าจะเสร็จนะไม่เสร็จบอกนะ ข้อหกครับข้อหก ลอกโจทย์ข้อหกปุ๊บเจ็ด แปด เก้าโอเคเก้ามากสุดอยู่คนเดียว เก้ากำลังสอง ตรงสีส้มเป็นเครื่องหมายอะไรยังไม่รู้เนาะยังไม่รู้เว้นไว้ก่อน ฝั่งขวาก็เป็นเจ็ดกำลังสองบวกกับแปดกำลังสอง เก้า เก้า แปด สิบเอ็ด เจ็ด เจ็ด สี่สิบเก้า แปด แปด หกสิบสี่ บวกกันได้ หนึ่งร้อยสิบสาม พวกเราจะเห็นว่าพ่อเน้นเน้นไอ้สีชมพูเนี่ย เน้นเอาไว้ ว่าตัวที่เรามองอ่ะเราต้องมองสีชมพูนะมองว่ามันมากกว่าน้อยกว่าหรือเท่ากับเราต้องมองที่สีชมพู เพราะฉะนั้นข้อนี้ต้องเติมเครื่องหมาย น้อยกว่า เพราะเพราะถ้าไม่เน้นสีชมพูบางคนอาจจะไปมองหนึ่งร้อยสิบสามเอ้ามันมากกว่าเลยเป็นมุมป้าน ไม่ใช่ไม่ใช่ ข้อนี้เน้นไว้แล้วว่าต้องมองจากฝั่งของแปดสิบเอ็ด แปดสิบเอ็ดโดนหัวแหลมทิ่มแทงอยู่เนี่ยเห็นไหมชัดเจนมาก โดนแหลมแหลมทิ่มอยู่ แบบนี้ เป็นสามเหลี่ยมมุมแหลม โอเค ถ้าคำนวณมาปรากฏว่ามันเท่ากันก็เป็นสามเหลี่ยมมุมฉาก ผ่าน อ่ะใช้ไม้บรรทัดวาดรูปด้วยข้อที่หนึ่ง คำสั่งคือจงหาความยาวของด้านที่กำหนดให้โดยใช้ทฤษฎีพีทาโกรัส ข้อที่หนึ่งมีรูปสามเหลี่ยมกำหนดความยาวทั้งสามด้านมาแล้ว ด้านตรงข้ามมุมฉาก ยาว C ด้านประกอบยาว A กับ B ข้อที่หนึ่งสั่งว่า หามา ว่าความยาว C เป็นเท่าไหร่ ประเด็นคือ โจทย์ พวกนี้ไม่มีตัวเลขเลยนะครับ เพราะฉะนั้นในการทำ คำตอบก็จะไม่ใช่ตัวเลข ตอบแบบติดตัวแปรพลุงพลังเอาไว้ น่าจะลอกโจทย์ ใกล้เสร็จกันแล้วนะ มีสามด้าน ข้อนี้นี่มองดูที่รูปเขาให้มาแล้วว่าเป็นมุมฉาก ถ้าสามเหลี่ยมมุมฉาก ก็คือเครื่องหมายเท่ากับนะครับ พีทาโกรัส ตัวที่อยู่คนเดียวก็คือ c c กำลังสองจะมีค่าเท่ากับ a กำลังสองบวก b กำลังสอง สิ่งที่โจทย์อยากได้คือโจทย์อยากได้ C ครับ โจทย์อยากรู้ว่า C มันยาวเท่าไหร่ แต่สิ่งที่เรามี ดันมีกำลังสองด้วย อยากได้แค่ C อ่ะ เพราะฉะนั้นบรรทัดต่อไปก็เขียนแค่ C ครับ เขียนแค่ C ซะ แล้วกำลังสองหายไปไหน เราใส่รูททั้งสองข้างไง กำลังสองมันเลยหาย แต่ฝั่งนี้ยังมีอยู่ โอเคไหม เว้นบรรทัดดีกว่า กำลังสองมากลายเป็นรูทฝั่งเนี้ยจบแล้ว มันจบแบบนี้แหละครับ ในเมื่อมันไม่มีตัวเลขอะคำตอบ เพราะว่า เพราะว่าโจทย์สั่งว่าจงหา c นี่นะเราได้แล้ว c เท่ากับอะไร คุณก็ไปดูเอา นี่ c เท่ากับก้อนเหลืองเนี่ย เราหาให้คุณได้แล้ว ก็เลยจบข้อที่หนึ่งผ่านนะ อ่ะต่อไปข้อที่สามครับ นี่เน้นไว้ละ ข้อที่สามวาดรูปสามเหลี่ยมปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บ ข้อที่สามให้ความยาวเป็น P Q R มันจะเป็นตัวอะไรก็ได้ เราไม่กลัว เพราะเรามีหลักการอยู่แล้ว หลักการคือ ด้านตรงข้ามมุมฉาก ยาวสุดต้องอยู่คนเดียว ไม่ว่าโจทย์จะถามหาด้านไหนก็ช่าง เราไม่สนใจเลย เราจะให้ตรงข้ามมุมฉากอยู่คนเดียวเสมอ มันจะเป็น P กำลังสองเท่ากับด้านที่เหลือ Q กำลังสองบวก R กำลังสองอ่าระหว่างลอกลอกโจทย์ก็ฟังฟังไปเนาะ ใครลอกเสร็จแล้วก็ทำพร้อมกัน แต่สิ่งที่โจทย์ถามข้อนี้นะครับ โจทย์ไม่ได้ถามแบบได้คำตอบทันทีเหมือนข้อที่แล้ว เพราะโจทย์ถามตัว Q โจทย์ถามตัว Q เราก็มาสแกนในบรรทัดของเราว่า Q อยู่ไหน Q อยู่นี่ แต่มันมีสิ่งที่เกะกะอยู่ ก็คือไอ้ R กำลังสอง R กำลังสองเกะกะมากเลย เราอยากได้ Q อ่ะ เราต้องเอาสิ่งที่เกะกะหนีไป ย้ายไป อ่ะ ย้าย R กำลังสองไปนะครับ มันมีค่าเป็นบวก เห็นไหมเครื่องหมายเป็นบวก ก็ย้ายไปลบ มันจะมี P กำลังสองอยู่แล้ว ลบด้วย R กำลังสองเท่ากับ Q ยังคงกำลังสองอยู่เหมือนเดิมตัว Q นี่ แต่โจทย์อยากได้ Q เฉยๆ โจทย์ไม่อยากได้ Q กำลังสอง เราก็จัดให้ครับ เราเขียน Q เฉยๆเลย ก็มาใส่ square root ฝั่งนี้ อ่ะ บางคนมองว่าโอ้ไม่สวย ขอเขียน Q ไว้ฝั่งซ้ายได้ไหม ข้อนี้มี มีข้อควรระวังนิดเดียวนะครับ มีข้อควรระวังนิดเดียวก็คือ การย้ายข้างอ่ะ ถ้าเราสังเกตนะ ตัว p อ่ะ ตัว p กำลังสองอ่ะ มันอยู่ที่เดิมของมันอยู่แล้ว มันก็ต้องเป็นตัวตั้ง r ย้ายมาลบกับเขา เจอน้อย เจอน้อยแต่เจอบ้าง บางคนที่ย้ายผิดนะครับ ย้ายเป็นอย่างเงี้ย q กำลังสอง r กำลังสองลบด้วย p อยู่ดีๆไปสลับเขาเฉยเลย เนาะ เจ้าถิ่นให้มันนำหน้าไว้ ไอตัวที่มาทีหลังก็มาต่อท้ายเขามาลบเขา อ่า จบครับข้อนี้สิ่งที่โจทย์อยากได้คือ Q เราจัดแล้วนี่ Q คือไอ้นี่แหละ ไม่งงเนาะ ถึงแม้มันจะมีแต่ตัวอักษรมีอะไรดูพลุงพลัง แต่เรามีหลักการเราก็จะไม่งง อ่ะ ทีนี้ จดนิดหนึ่ง จำนวนพีทาโกรัสที่ควรจำ มันจะทำให้เราทำได้เร็ว ถ้าจำได้ เพราะมันจะต้องเอาไปใช้ต่อในเรื่องตรีโกณเรื่องอื่นๆนะครับ ถ้าจำได้เร็วก็ดี อ่ะก่อนอื่นมาทำความเข้าใจก่อนว่า จำนวนพีทาโกรัสแปลว่าอะไร จำนวนพีทาโกรัสจะเป็นเลขชุดสามตัว ซึ่งถ้าเป็นเลขสามตัวนี้มันจะเป็นสามเหลี่ยมมุมฉาก อย่างเช่น ถ้ามีด้านหนึ่งยาวสาม ด้านหนึ่งยาวสี่ ด้านตรงข้ามมุมฉากจะต้องยาวห้า จำไว้แล้วจะเป็นประโยชน์ เนี่ย เราเคยคำนวณมาแล้วแหละ สาม สี่ ห้า ห้ากำลังสองเท่ากับสามกำลังสองบวกสี่กำลังสอง ยี่สิบห้า เก้า สิบหก ยี่สิบห้า เท่ากับยี่สิบห้า นี่ เพราะฉะนั้นสาม สี่ ห้า เป็นจำนวนพีทาโกรัส พ่อเขียนเร็วเพราะพ่อไม่อยากให้เราจดตรงนี้ จำไว้แล้วมันจะมีประโยชน์ยังไงมันจะมีประโยชน์ถ้ารูปขยายขึ้นจากเดิมเป็นสองเท่า ขยายขึ้นจากเดิมเป็นสองเท่ามันก็จะเป็นหก แปด สิบ หมายความว่า ไอตัวตั้งของเราเนี่ย เราสามารถคูณด้วยอะไรก็ได้ ถ้าสองเท่าถ้าเราเจอโจทย์ ด้านของด้านประกอบมุมฉากยาวหกและแปดจงหาด้านตรงข้ามมุมฉากเราก็ไม่ต้องคำนวณเลยครับ มันเป็นสองเท่าใช่ไหมด้านตรงข้ามมุมฉากเป็นสิบอย่างเงี้ยเรารู้ได้ทันทีเลย หรือเจอโจทย์ ด้านตรงข้ามมุมฉากยาวสิบห้า ด้านประกอบหนึ่งด้านยาวสิบสอง อันนี้เราก็สังเกตเห็นอ๋อมันเป็นสามเท่า มันเป็นสามเท่าของสาม สี่ ห้า แสดงว่าด้านที่เหลือยาวสามคูณสามเป็นเก้า เห็นไหมจำแค่สาม สี่ ห้านะครับจำแค่สาม สี่ ห้า ถ้าสี่เท่าถ้าคูณสี่ก็จะเป็นอะไรอ่ะสิบสอง สิบหก ยี่สิบ ประมาณนี้มันจะคูณอะไรเราก็จับทางได้ถ้ามันอยู่ในตระกูลสาม สี่ ห้า แต่ความยาวด้านมันมันไม่ได้มีแค่สาม สี่ ห้านะมันมีอย่างอื่นแต่เพียงแต่ว่าไอ้พวกตระกูลสาม สี่ ห้าเนี่ยมันมาบ่อยมันโผล่มาบ่อยมันเลยควร จำ ถ้าจำไม่ได้เป็นอะไรไหมไม่เป็นคำนวณเอา ตามทฤษฎีพีธากอรัสคำนวณเอาก็ได้เหมือนกัน แต่ถ้าจำได้ใช้เป็นก็จะเร็ว แต่มีโจทย์บางประเภทโหดร้ายครับ มาล่อลวงเด็กที่อุตส่าห์ตั้งใจเรียนและจำได้ แบบสีน้ำเงินจดไปก็ดีนะรูปสีน้ำเงินที่พ่อเขียนเนี่ยจดไปด้วยนะ มันใส่เนียนๆอย่างนี้ สาม ห้า จงหา x โหเราก็ดีใจมากเลย เรานั่งจำมา ถ้าเจอสามเจอห้าอีกตัวหนึ่งต้องเป็นสี่สิ ผิดทันทีเลยครับ เพราะ สาม สี่ ห้าเลขที่มากที่สุด คือเลขห้า ห้าต้องอยู่ตรงข้ามมุมฉากมันถึงจะใช่ เก็ตไหมเนี่ย ถ้าถ้าเลขห้าอยู่ด้านบนตรงเนี้ยแบบรูปแรกอะถ้าเลขห้าอยู่ตรงเนี้ยเออใช่เลยสามสี่ห้า แต่ตอนนี้มันไม่ใช่ห้ามันมาแอบอยู่ตรงนี้ อันนี้ถ้าเราต้องคำนวณนะครับ คิดในใจเนาะ สามกำลังสองเป็นเก้า ห้ากำลังสองห้าห้ายี่สิบห้า เก้าบวกยี่สิบห้าได้สามสิบสี่ ฝั่งนี้จะยาวรูทสามสิบสี่ ระวังโดนหลอก คือแบบแอบเอาสามเอาแอบแอบหลอกให้เราคิดว่ามันเป็นสามสี่ห้าแต่ว่าห้ามันอยู่ผิดตำแหน่ง อ่าโอเคประมาณนี้ทีนี้ นอกจากตระกูลสามสี่ห้าแล้ว อีกตัวหนึ่งที่ควรจำเพราะมาบ่อยเหมือนกันได้แก่ ห้า สิบสอง สิบสามเออก่อนจะไปห้าสิบสองสิบสาม มันมีแต่สามสี่ห้านะพวกเราห้ามเป็นเด็กอัจฉริยะนะโอ้หนูรู้ค่ะพ่อสอนมาต่อไปคือสี่ห้าหก ไม่มีนะครับจำนวนพีทาโกรัสสี่ห้าหกไม่มีนะ สามสี่ห้ามันบังเอิญเรียงกันพอดี อ่ะอีกตัวหนึ่งที่ควรจำคือห้าสิบสองสิบสาม ก็เหมือนเดิมครับห้าสิบสองสิบสาม ถ้าคูณสองก็เป็นสิบ ยี่สิบสี่ ยี่สิบหกเนี่ย เห็นไหม ยี่สิบสี่ยี่สิบหกเนี่ยมันเป็นเลขที่ยกกำลังสองแล้ว อาจจะคำนวณช้าใช่ไหมแต่ถ้าเรามองออกว่ามันมาจากตระกูลห้าสิบสองสิบสาม เราก็ทำได้โดยที่ไม่ต้องคำนวณ โอเคเนาะไม่ว่ามันจะคูณสองคูณสามคูณสิบยังได้เลยอ่ะคูณสิบ ถ้าคูณสิบก็เป็น ห้าสิบ ร้อยยี่สิบ ร้อยสามสิบนี่นี่ก็เป็นสามเหลี่ยมมุมฉากเหมือนกัน เพราะมันมาจากตระกูลห้าสิบสองสิบสาม ตอนนี้มีสองตระกูลแล้วนะ สามสี่ห้าห้าสิบสองสิบสาม ตอน ตอนสถานการณ์ปกติอ่ะพวกพี่มสามอ่ะไปติวโอเน็ต เอ่อติวเตอร์ก็พากันท่องสามสี่ห้าห้าสิบสองสิบสามพวกรุ่นพี่ก็ติดปากกันเลย เราอาจจะเคยได้ยินพวกมสาม โอเคครับโอเค วันนี้ไม่มีฟังดีๆนะไม่มีการบ้านเป็นแบบฝึกหัดแต่มีสิ่งที่เราต้องทำอยู่ คือพรุ่งนี้ พรุ่งนี้พ่อจะสอนโจทย์เสริม พรุ่งนี้พ่อจะสอนโจทย์เสริม โจทย์เสริมก็คือเนี่ยแหละมันเป็นโจทย์ที่ เป็นข้อสอบ ที่ควรควรเคยได้ฝึกทำเอาไว้นะครับทีนี้ เนื่องจากเราไม่มีใบงานน่ะ นะภาระงานของเราวันนี้ก็คือลอกโจทย์ ลอกโจทย์ตัวที่เป็นโจทย์เสริมอ่ะเฉพาะข้อที่ mark ไว้เนี่ยเดี๋ยวพ่อจะแคปหน้าจอให้ว่า mark ให้ mark ไว้ข้อไหนบ้าง ลอกโจทย์ถ้ามันมีรูปก็ใช้ไม้บรรทัดวาดรูปด้วยนะครับ ลอกโจทย์วาดรูป ให้พื้นที่ข้อละครึ่งหน้า